อนาคตของโลกหลังโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรอาจไม่มีใครรู้ แต่เทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคต เชื่อว่าหลายคนอาจคาดเดาได้ไม่ยาก เพราะมันคือธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วในยุคโควิด สิบเก้า และจะพัฒนาต่อยอดไปสู่บริการและอุตสาหกรรมที่ทุกคนคุ้นชินกับมัน จะมีอะไรบ้าง มุมมองจาก สาม กูรูชื่อดัง ซึ่งให้ความเห็นไว้ในเวทีเสวนา LH Bank WEALTH INFINITE Global Market Rally as Joe Biden วิเคราะห์หุ้นกองทุนเด็ดวิ่งนำโจไบเดน ซึ่งจัดโดย LH Bank เมื่อเร็วๆนี้
เดี๋ยวผมปูก่อนมีสามอันที่ผมคิดมามาแน่ๆ อันหนึ่ง business trip หายไป แล้วออนไลน์แพลตฟอร์มจะมา อันที่สองเนี่ย virtual assistant virtual assistant เนี่ยจริงๆ บางคนอาจจะเอาคำง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือเหมือนกับคุณมีออฟฟิศเคลื่อนที่ไปกับคุณทุกที่ได้ หมายความว่าไงเราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มที่สามารถจะเป็นทั้งเลขาให้เราเป็นทั้งคนจัดการจองตั๋วติดต่อ นัดหมายได้ทุกอย่างฮะซึ่งปัจจุบันนี้มี business แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้าเรารู้จักกันง่ายๆ เหมือนอย่างที่นี่ฮะ Space ใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็น เป็น co-working space นะอันนี้เห็นง่ายๆ
Co-working space อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับ
แต่จริงๆ มันไปไกลกว่านั้น มันไปถึงขั้นแบบพี่พี่พี่เดี๋ยวพี่ต้องไปประชุมอีกที่หนึ่งนะ พี่พี่วันนี้จะกินข้าวอะไรดี
อ๋อคือไอ้ระบบตรงนี้มันจะทักเองเลย
ใช่ฮะใช่มันจะไปถึงขั้นนั้นมันจะถึงขั้นนั้นใช่
ส่ง notification มาประมาณนั้น เลขาตกงานนะฮะอย่างเงี้ย
เออก็อยู่ไหมเนี่ย <laughs> นะฮะนี่ถอยลงมาให้ใกล้ตัวขึ้นนะฮะคือผมพยายามจะดึงเข้ามาฮะดึงมาใกล้ๆเราเอ่อมีไม่นานเนี่ยมีมีมีบทความอันหนึ่งพูดแต่ผมขออภัยจริงๆผมจำไม่ได้จริงๆแต่พูดได้ดีมากก็คือว่าอย่าอย่าไป
ครับ
ignore old economy เพราะภาคการผลิตก็ยังสำคัญใช่ไหม e-commerce เกิดขึ้นได้ต้องมีสินค้านะฮะ service ต่างๆที่เกิดขึ้นได้เพราะต้องการ deliver บางอย่างใช่ไหมตรงนี้จะมีนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าทำยังไงไปแปะท่อมันเข้ามาถ้าสมัยก่อนอย่างอย่างถ้าเกิดเราดูsector พลังงานจะมีคนพูดถึง energy grid นะซึ่งอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดออนไลน์แพลตฟอร์มมาระบบมาดีๆเนี่ยมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ในแง่ของ utility service ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานในราคาที่ถูกลง ซึ่งก็หมายถึงว่าระบบออนไลน์ infrastructure ที่เราใช้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกลงนะครับผม
นั้นต่อไปยามันก็ไม่ใช่บริษัทยาหรือบริษัท healthcare ที่เป็นบริษัทแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่มันจะเป็นบริษัทที่เป็นนวัตกรรมนะครับหรือบริษัทที่เป็นโนโวเคียวรักษามะเร็งก้อนสมองได้โดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น generation ต่อไปสำหรับการลงทุนของผู้ลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนในรูปแบบเดิมๆอีกแล้วนะครับถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนที่ก้าวทันโลกไปกับ next normal เนี่ยมันจะต้องมีทั้งการลงทุนในพวก digital device นะครับที่เป็น healthcare device หรือพวก next generation technology นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่า โอเคโควิดก็คงจะจากเราไปเร็วๆนี้นะครับแต่การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือ healthcare theme ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมคิดว่าจะต้องเป็นอาจจะเป็น investment ที่สำคัญเลยก็ได้ว่ามันสามารถพาเราฟันฝ่านะครับยกตัวอย่างนิดเดียวก่อนจบนะฮะให้น้ำลายไหล อย่าง next generation เนี่ยเขาตั้งกองมา โดย ARK นะครับ อาร์ เอ เค นะครับ ลงทุนตั้งแต่ปี สิบสี่ ถึงวันนี้เฉลี่ยต่อปีคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี นะครับเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าบริษัทพวกนี้มันมี growth อยู่ข้างในนะครับแล้วมันก็สามารถจะไปต่อได้นะครับก็ยังเป็นทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับ next normal
วันนี้ถามว่าจะฟื้นเร็วแค่ไหนคงต้องมามองที่นักท่องเที่ยวจีน เพราะว่าจีนเองเนี่ย หนึ่งในสามของนักท่องเที่ยวเดิม สี่สิบ ล้านคนเนี่ยเป็นจีน แล้วก็จีนรับผลกระทบน้อย แล้วก็มีกำลังซื้อที่สุดก็หวังว่า ถ้ารัฐบาลไทยมีมาตรการคลายล็อกเรื่องการท่องเที่ยว ลดเรื่องเวลากักตัวหรือไม่กักตัวนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสี่ยงต่ำนี่จะช่วยให้การท่องเที่ยวฟื้นได้เร็วขึ้นนะครับ กลับมาสุดท้ายเรื่องของว่าหุ้นตัวไหนจะได้รับผลดี หรือ sector ไหนได้รับผลดีจากเรื่องโควิด จริงๆต้องบอกว่าสองแรงประสานทั้งเรื่องของ joe biden ปลดล็อกเรื่องความไม่แน่นอนของตลาดโลก เรื่องของโควิดที่ทำให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ จริงๆเรามองว่าหุ้นไทยเองเนี่ยได้รับผลได้รับประโยชน์จากทั้งสองเรื่องนี้ เกือบทุก sector ในในกลุ่มที่เป็น Old Economy จะเห็นได้ว่า sector ที่ลงไปในช่วงเดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ มีแค่สาม sector เอง แต่ว่าเป็น sector ที่เคยได้รับผลประโยชน์ตอนช่วงโควิด แล้วก็มีการ take ทำกำไรออกมา วันนี้ ถามว่าเราจะเล่นหุ้นอะไรก็อย่างที่เรียนว่าคงต้องมองหาหุ้นที่มีขนาดใหญ่ ที่มี ที่คิดว่าลงมาค่อนข้างลึกลงลงมาต่ำแล้วก็จะกลับมาฟื้นตัวได้จากการฟื้นตัวเศรษฐกิจ แล้วก็ปีหน้าปีนู้นเราค่อยกลับมาดูเรื่องของหุ้น transportation หรือว่าหุ้นท่องเที่ยว เพราะว่าคงต้องสังเกตการณ์อีกสักพักหนึ่ง ว่าการท่องเที่ยวหรือว่า transportation จะจะกลับมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
สนใจธีมลงทุนที่ได้ประโยชน์ในยุค New Normal สามารถสมัครใช้บริการผ่าน LH Bank m choice ที่อัปเดตฟังก์ชัน Mutual Fund ให้นักลงทุนไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุน โดยสามารถทำรายการซื้อขาย สับเปลี่ยนหน่วยลงทุน จากกองทุนที่คัดแล้วว่าดีจาก สิบสอง บลจชั้นนำของประเทศ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทร หนึ่งสามสองเจ็ด